สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอทำกาหนาฉ่ายนะคะ เพื่อนๆทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ มีวัตถุดิบอยู่แค่ 3 อย่างนี้เองค่ะ ก็จะเป็นผักกาดดองแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลูกหนำเลียบเจ๊ปานใช้เป็นแบบกระป๋องนะคะ อันนี้เห็ดหอมที่เอาไปแช่แล้วนะคะ เราจะซอยเห็ดหอมให้เป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ เห็ดหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีเจ๊ปานอยากใส่ให้มันมีความหอมของเห็ดหอมด้วยนะคะ และผักกาดดองนะคะ เราจะเอาบริเวณของส่วนใบอย่างเดียวนะคะ ตรงก้านตรงอะไรเราจะไม่เอา อันนี้เป็นก้านก็ไม่เอา เอาเป็นใบช่วงใบนะคะ มาซอยให้ผักกาดดองของเรานะคะ ซอยละเอียดเลยค่ะ เพื่อนๆลองชิมดูนะคะว่าผักกาดที่ซื้อมาเนี่ยมันเค็มไหม ถ้ามันเค็มเนี่ยเอาไปล้างน้ำสัก2รอบนะคะ ที่เจ๊ปานซื้อมาเนี่ย มันไม่เค็มค่ะ แล้วรสชาติกำลังดี ส่วนน้ำเลียบกระป๋องนะคะ เราก็จะแกะออกมา ผักกาดถ้วยหนึ่งใช้หนำเลียบสัก2เม็ดก็น่าจะพอนะคะ เราจะเอาตัวหนำเลียบเนี่ยมา ยีไม่ต้องเละมากนะคะแค่เอาเม็ดออกเพราะว่าเขามีเม็ด เอาเม็ดออกไปก่อน วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกาหนาฉ่ายกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ถ้าทำเยอะทำในหม้อนะคะ เจ๊ปานทำน้อยทำในกระทะได้อยู่ค่ะ ผัดน้ำมันกับ เห็ดหอมก่อนนะคะ ผัดให้หอมก่อนเลย ผัดเห็ดหอมหอมแล้วนะคะ เติมน้ำมันลงไปอีกหน่อย กาหนาฉ่ายเขาจะไปทางมันๆ แต่ว่าไม่ต้องมันมากก็ได้นะคะ เราทานเอง ใส่ ลูกหนำเลียบหรือสมอลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะ ผักกาดดองนะคะ ผัดจนผักเริ่มสลบแล้ว ใส่น้ำลงไป1ถ้วยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล เจ๊ปานไม่ได้ใส่เกลือแล้วนะคะ เพราะว่าในหนำเลียบก็เค็มแล้ว ผักกาดดองก็พอจะมีรสเค็ม เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้ผักสลบก่อนนะคะ เคี่ยวมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ผักก็เริ่มสลบแล้ว เราจะเหยาะ ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความหอม ตอนนี้เจ๊ปานก็เคี่ยวอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ผักก็สลบแล้ว กาหนาฉ่ายก็รสชาติเข้าเนื้อแล้วนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ทำง่าย อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ